แข่งขันนะคะกีฬาฟุตบอล หญิงนะคะระหว่างสีแดงแล้วก็ สีเหลืองนะคะ อ่ะปรบมือให้หน่อย อ่านักกีฬาทั้งสองสีนะคะสัมผัสมือ อ่าสัมผัสมือนะคะเช็ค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 กันหน่อย นะคะกรรมการในการตัดสินวันนี้อย่าหยอกกันลูก นะคะ
ถ้าสีเหลืองชนะครูให้หนึ่งร้อย คุณครูสุกสุกัญญาอีกหนึ่งร้อย เอาให้ชนะนะเล่นให้สนุกรู้จัก แพ้รู้จักชนะนะเกมกีฬานะลูกไม่ต้องเล่นหนัก เล่นเบาๆ อ้าวนักกีฬาพร้อม แดงสวนอ่าเหลืองเหลืองอ่ะเหลืองเตะลุยเอาเหลืองเตะลุย แดงทุ่มลูกแดงทุ่ม อ่า ครับ ออกครับออก แดงทุ่ม แดงทุ่มนะครับแดงทุ่ม อ้าว เป็นกีฬาแข่งขันฟุตบอลประถมเก้าคนนะครับเก้าคนเพราะเด็กของพวกเรา ไม่ถึงสิบเอ็ดนะครับ เด็กพวกเรามันน้อยนะแบ่งออกเป็นสองสีระหว่างสีเหลืองกับสีแดง แดงเลี้ยงเข้าไปแดงแดงเลี้ยงเข้าไป แดงแดง อ้าว แดงเอา เข้าไปแล้ว แดงนำไปหนึ่งลูกนะครับแดง อ่าแดงได้หนึ่งลูกแล้ว แม่ครูกิจประสงค์เตรียมไว้ด้วยนะครับเตรียมไว้ด้วยสองร้อยบาท
สีแดงมีอัดฉีดสีเหลืองมีอัดฉีดไหมคะ
สีเหลืองครูสุวิทย์ให้หนึ่งร้อย
โอ้ขอบคุณนะคะสีเหลืองนะคะมาแล้ว อย่าเพิ่งเตะลูกฟังกรรมการด้วยนะคะ
คุณครูส้มถ้าสีเหลืองชนะผมให้อีกสองร้อยไปเลยถ้าชนะนะให้สองร้อย
โอ้โห สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแทนลูกๆสีเหลืองด้วยนะคะ วันนี้ประธานสีนะคะคุณครูสีเหลืองประธานสีคุณครูสุวิทย์นะคะอัดฉีดให้สองร้อยบาท ถ้าชนะนะคะ คนไหนไม่ไหวชูมือนะลูก นะคะสีแต่ละสีดูแลน้องๆดูแลเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่ต้องฝืนนะคะสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา ลูกๆที่ไม่ใช่นักกีฬาลูกไม่ใช่กรรมการลูกสีแดงสองคนนี้มานั่งเชียร์ด้านข้างนะคะ เชียร์ด้านข้างลูกเชียร์ด้านข้าง ขอบคุณครับ เออมันการแข่งขันฟุตบอลมาประเทศนี้ เป็นจุ่มใช่ประเทศนี้ สีเหลืองเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะคะ ทุ่มไปแล้ว ส่งให้ใครโอ้โหพี่นิตยา พลาดมา ออกข้างไปสีไหนได้ทุ่มคะ สีเหลืองได้ทุ่มอีก ห้ามยกเท้านะคะทุ่มฮึบไปแล้ว โอ้ล็อกได้สวยมาก ตอนนี้สีแดงนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะสีเหลืองต้อง speed หน่อยแล้วลูกเพื่อสองร้อยของเรามาแล้วสีแดงมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย พี่สุภาสุภาว่ายังไง สู้ไม่สู้ สีเหลืองอัดที่สองร้อยนะคะไม่หยุดนะคะ คุณส้มออกช่วยห้าบาทนะคะเป็นสองร้อยห้าบาทก็แล้วกันนะคะ เออสองร้อยห้าบาทนะคะสีเหลืองนะคะสองร้อยห้าบาท นะคะ สู้เขาสู้เขา คุณครูฝ่ายสีแดงนะคะจับไม้ได้นะคะไม้คนละตัวเลย นี่ สีเหลืองมันฝ่ายได้ทุ่มทุ่มมาเยอะเลยโอ้โห ฝีเท้าพี่นิตยาศรีไพรไอ้เป็นประตูหรือเปล่าโอ้ แดมแบกคือจับเก่งเท่าอะ เอาสองร้อยห้าบาทนะคะสีเหลืองของสองร้อยห้าบาท มาแล้วกลางสนามแล้วพี่สุภาสุภาว่ายังไง โอ้ยภาคตั้งใดเนาะบอลนี่เนาะ สีไหนได้ทุ่มคะ สีแดงเป็นฝ่ายได้ทุ่ม ทุ่มโดยพี่นิตยาประกบไว้ลูก คือจังภาคเขาข้างสีเหลืองนี่ละ สีเหลืองสกัดออกไปอีก กองเชียร์ฝ่ายสีเหลืองเสียงดังมาก เราเสียงข่มไว้ก่อน คุณครูทิพย์คะเพลงหายค่ะ ขอมิวสิกโจโจ้นะ ให้วิ่งไปด้วยให้เต้นไปด้วยให้เตะไปด้วยนะคะ สีแดงได้ทุ่มนะคะสีแดงได้ทุ่ม ทุ่มไหวปะเนาะได้กินข้าวซองปะเนาะเอ้าฮึบนี่ นี่ นี่กมลวันขาใหญ่ โอ้ขอโทษค่ะ เราต้องใช้ขาเราสกัดให้เป็นประโยชน์
ประตูสีเหลืองมือสี่สิบนะครับนะ
สี่สิบอะไรคะ
สี่สิบดี
ไม่ธรรมดานะคะสีเหลือง
ไม่ธรรมดา มือสี่สิบดี
คุณครูสีแดงอยู่ทางใดนะคะทิศไหนนะคะมารับไม้ได้นะคะ พี่กมลวันจะเป็นไฟเตะขึ้นมาฮึบ ออกไม่ออกออกไปแล้ว สีแดงเป็นฝ่ายทุ่มทุ่มเร็วเลยลูกทุ่มเร็วเลย นะคะ เพื่อเงินรางวัลสองร้อยห้าบาทนะคะจาก คุณครูสุวิทย์พิมพ์สาร เอาไปมาทีนี้
แบ็คแบ็คสีเหลืองสีเหลืองสกัดสกัดเออ
ใครไม่ไหวชูมือนะคะชูมือโบกไม้โบกมือนะคะ เดี๋ยวฝ่ายปฐมพยาบาลจะไป รับตัวมานะคะเข้าร่มก่อน
โอ้หมุนอุ้ยปุ้ยเลยคุณส้มเอ้ย
โอ้ เรียกรถดับเพลิงทันไหมคะนี่ สงสัยจะไม่เป็นแล้วค่ะโควิด <laughs> เวลาทุ่มทุ่มให้ถูกนะลูกทุ่มให้ถูกนะคะ ทุ่มข้ามหัวไม่ยกเท้านะคะทุ่มให้ถูกนะคะ ปรับเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองเป็นไฟทุ่มไปฮึบ ไปแล้วไปแล้วสีเหลืองสองร้อยห้าบาทลูกสองร้อยห้าบาท สองร้อยห้าบาทโอ้ย
โลหนึ่งสองสามสี่อ้าว
มาแล้วพ่อคุณนุสรณ์
ตอนนี้เท่าไหร่อยู่ครับสกอร์
หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์สีอะไรครับนำ
สีแดงค่ะ
สีแดงป๊าดมาเก่งแต่สีแดงไหม
เอาเขาต่อให้ซื่อๆนี่ล่ะ
ป๊าดโถ
เขาเสียเอาครึ่งหลังพี่
ขนาดโค้ชกภาค <laughs> ภาคซอยว่าแห้งสีเหลืองยังยิงว่าได้อยู่เจ้
เขาต่อให้ก่อนนะคะมันเป็นแผนของเขา
แสดงว่าสีแดงเก่งมากเลยนะครับเอาสีเหลืองก็เก่งลูกเดี๋ยวแก้เกมมาครึ่งหลังนะครับ สีแดงถ้าชนะได้นะครับ
ได้เท่าไหร่คะ
ก็ได้ชนะนะลูก
เฮ้ย
นึกว่าเสียงอัดฉีดวิตุน
สีแดงก็ได้ได้ชนะนะ อ่าสีเหลืองสองร้อยห้าบาทนะลูกสองร้อยห้าบาท
อ้าว สีแดง
เออของเขาเอามาลงกันมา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 นี่
ว่ามันเบิดสีเอาลงไปล้มพลังกันบ้างหันไหม
โอ้ยเขามีกรรมการกลางกับสีเหลืองเหรอเนาะ เราได้เปรียบเราได้เปรียบมา อ่ารวมพลังลูกสีเหลืองโอ้ยเขากล้องพร้อม สีเหลืองลงมาลังลูก
สองร้อยห้าบาทเหมือนเดิม
สองร้อยห้าบาทนะคะสีเหลืองอัดฉีดสีเหลืองสู้ไม่สู้ เอา สามเชือเมียสีเหลืองสู้ไม่สู้ สีเหลืองสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ หนึ่งสองสามสู้ โอ้ยกินขาด
สีแดงสู้เขานะลูก ชนะวันนี้นะครับอัดฉีดไปเลยสองร้อยบาทนะครับ เอาขึ้นหน่อยก็สีเหลืองตั้งห้าบาทหมดแล้วนะ สีเหลืองตั้งห้าบาทไหม
ห้าบาทเด้อ ผู้สมอัดซอยห้าบาท
เอา ว่าไปยังดอกไปหาเก็บน้ำคูคณะสีเป็นหกบาทก็ได้นะครับสีแดงจะเพิ่มอีกหนึ่งบาท
เพิ่มอีกหนึ่งบาทแล้วคะ
เก๋ทับกันแล้วว่าเมื่อนี้ เกมในครึ่งหลังนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับการแข่งขันฟุตบอลสิบเอ็ดคนหญิงนะครับ ประถมมัธยม หนองกรุงธนสารครับนะครับกีฬาสีภายใน ในครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกสีแดงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ กติกาสำคัญข้อเดียวก็คือห้ามเป็นลมนะครับ ห้ามเป็นลมเท่านั้นเด้อครูเป็นห่วงที่สุดเด็กยิงแบม ให้จับประตูห้ามเป็นลมแล้วปีเนี่ย อันประตูเป็นล้มแล้วคุกกับเงือดตายเลยไม่ได้แล่นน้ำมูจังบาทแม่
แต่เป็นลมปราบอย่างเดียวนะคะ
เราเตรียมรถเราเตรียมรถซาเล้งไว้แล้วนะครับใครเป็นลมนะครับเราจะหามกรถซาเล้งไปเลยนะครับ
รถตำรวจเรามี
ไม่มีเปสนามนะครับ
รถตำรวจเรามีค่ะ จากค่ายลูกเสือ
รถตำรวจโอ้โอเค รถทั้งขยะเราใช่ไหมครับ โอ้เซ่เดี๋ยวพอดีนี่ล่ะ อ่าตอนนี้สีเหลืองได้ทุ่มทุ่มไปที่หน้าประตูของสีแดงเป็นไงคลุกคลิกอยู่ โอ้เด็กหญิงแบมยังเซฟไปได้ เตะไกลๆได้แบมเนอะ เออฟาดเผื่อมันล้ำหนักเลยที่นี่ กองเชียร์ลูกที่เล่นฟุตบอลอยู่ข้างสนามให้นั่งลงลูกไม่เอาไปเล่นข้างสนามมันลายตาครับ เออให้นั่งเชียร์ครับ อ่าสีเหลือง ทุ่มไปแล้วลูกนี้ ยังติดที่สีแดงคลุกคลิกอยู่ สีแดงได้บอลบุกอีกครั้งหนึ่ง บอลอยู่ที่ริมเส้นลูกนี้ สีสีอะไรสีโอ้จากว่าสียังไม่ลายก็ดอกกระเดีย มนอุยปุย จักสีเชียร์ผู้ใดที่ไหนเอาเตะเข้าประตูของที่เนี่ยโอ้ยหนอ
มาแล้ว
ประตูสีแดง ไอ เรายิงฝั่งโน้นโลกสีแดงนะอย่ายิงเข้าประตูตัวเองนะครับ ไอ้ไม่ยังกูหนึ่ง เอาบอลไหมกูหนึ่งลูกเอาบอลไหมกูหนึ่งย้อนมาแบมเออ อ่ะเป็นลูกฟรีคิกนะครับ เป็นลูกฟรีคิกของสีเหลืองนะครับ ฟ้าถู
ห้ามกระพริบตาเข่าแท่นอนมือสิ
มันสีเข่าได้ยังไง
สองร้อยห้าบาทอยู่ในใจท่องไว้ลูก
เมืองค้นบังหลายกระดอกมันสิเตะพันจังเลย
เบิ้งโค้ดเบิ้งโค้ดสีเหลืองนะคุณอ่ะเฮ้ย
เอา เตะโดยวิภาดา ว่าแต่ยิงข่าวหัวโมเอาเข่าเลยล่ะเอา
เป็นตะพานในปะละ
แบบ แบมเสียดดีๆนะแบมเด้อ
<laughs> เป็นลมมันนี่ละ
แบม แบมกลางแขนหน่อยลูกเออเตรียมรับเนี่ย
คันเป็นลมตอนนี้กูให้ห้าบาทแบมแบม
หนึ่งสองสามเอายิงปัดโอ้ย ยังติดสกัดจากกองหลังของสีแดงยังไม่ออกลูกยังไม่ออกโอ้ยหน่อย <laughs> บอลยังไม่ออกเออเตะต่อไป อ่าเป็นลูกเตะจาก มุมธงนะครับสีเหลืองจะได้เตะจากมุมธง ให้ฟังเสียงนกหวีดนะลูกเด้อให้เบิ้งตะคู่หนึ่งนะเด้อ ถ้านกหวีดไม่ดังนะครับก็เล่นต่อไป เป็นลูกเตะนะลูกไม่ใช่ลูกทุ่มนะลูกตรงมุมธงนะครับให้เตะขึ้นไปนะลูก กองเหลืองไอ้กอง หลังสีเหลืองสีรับแล้ว กับมือผู้รักษาประตู เอาสีแดงบุกเข้าหน่อยลูกสีแดงบุกเข้าหน่อย
เอาฟังกรรมการด้วยนะคะฟังกรรมการสีเหลืองมาเตะใหม่ลูก ฟังเสียงนกหวีดด้วย สีแดงเป็นลมนะคะ สีแดงเป็นลมกองเชียร์สีแดงค่ะ
ฝ่ายปฐมพยาบาลนะครับเตรียมตัวนะครับใครไม่ไหวลูกเปลี่ยนออกมาเลยนะครับอย่าไปฝืนเลนเด้อ
มารับเพื่อนหน่อยเร็ว
น้องเปลี่ยนพี่ได้นะลูกน้องเปลี่ยนพี่ได้นะครับ แต่ว่าพี่ จะเปลี่ยนน้อง ไม่ได้เด้อ
สีเหลืองเราต้องบุกแล้วนะคะเป็นลมแล้วหนึ่ง นั่น ปุกลุกปุกลุกเตรียมเลยนะปุกลุก
อ้าว ส่งตัวจี๊ดลงมานะครับสีแดงทุบเตะปาลงมาเตะแหงแท้
ไปแล้ว เฮ้ย เตะใส่กันเตะของมาเตะ
เอาจุกแล้วเอาอุ้มกันสั้นเนี่ยอีหลาเอ้ย โอ้ยถึงท้องจุกจุกจุกโอ้ย เอามา <laughs> สิจุกเติมย้อนค้นไปหามนั่นแหละโควาเนี่ย ค้นหามหลายคนเว้ย ปฐมพยาบาลลูกผายปอดเลยครับ เอาเอาเป <laughs> คนหนึ่งเอาเปหรือถังน้ำแข็งเนี่ยนะท่านยกมือสนะ เอาเปเอาเปอ่าครูแก้วทอนปฐมพยาบาลครับ คือมึงไหนหลังง้อหันไหมดูกซวงเตะ โดนท้องใช่ไหมลูกโอ้ยจุกเล็กน้อยนะครับ เออเอาอุ้มออกมาเขาห้อมกันเขาห้อมกันลูก เออโอ้ อุ้มสั้นอุ้มสั้นกับเสาแล้วล่ะลูกถึกท้อง ตอนนี้เป็นลูกเตะจาก เส้นประตูนะครับของสีแดง เวลาก็เดินไปเรื่อยๆ สีเหลืองจะต้องยิงประตูคืนให้ได้นะครับตอนนี้ตามอยู่หนึ่งประตู สีแดงเปิดขึ้นมาติดกองหลังของเจ้าของเอาเตะต่อไปลูกเตะต่อไป คุณหนึ่งเป่าไป เอาคุณหนึ่งเป่าแล้วคุณหนึ่งเป่าแล้วเราหยุดหยุด เออหยุดหยุด อ่าฟังนกหวีด ฟังคนหนึ่งนะครับโอ้ยสะอ่อนนั่นผู้รักษาประตูสีเหลืองเด้ เอาศาสตร์ไปเพื่อนปูนะลูกเอ้ยเอาหมอนไปพร้อมนะลูกเด้อ อ่าตัว
สีเหลืองนอนรอแล้วประตู
คือปวดคือปวดอดสว่าของยิงเข่าในแม่น่ะนะคู่สีสมลำหนาวอยู่
บุกเต็มที่ลูกบุกเต็มที่สีเหลืองนะคะเหลือเวลาน้อยแล้วลูกสองร้อยห้าบาทท่องไว้ในใจ บั้ม
อ่าสีเหลือง ได้ฟรีคิกนะครับสีแดงตั้งรับยิงไปลูกนี้ติด
ยก เรียบเลย
ยังไม่เข้านะครับคลุกคลิกคลุกคลิกยุบไปแล้วเอามูนุยปุยเอา
นั่นกระมวลพัน
บอลลูกนี้ออกข้างสนามไป เป็นลูกทุ่มของสีเหลือง เอาทุ่มมาลูกนี้ สีแดงมาแล้วหลุดไปแล้วสุภาไปแล้วไปแล้วนะครับเป็นยังไงหลบได้ไหมหลบได้ไหมหลบหลบหลบไปแล้วโอ้ยประมาณกองหลัง เอาสบายนะลูกยิงยิงลูกยิงโอ้ยโอ้ยนอ <laughs> คือบางยิงให้มันเข่ากรอบว่ะ ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตากล้อง
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วนะครับ ใครไม่ไหวนี่ลูกยกมือบอกนะครับให้เพื่อนเปลี่ยนตัวเองนะครับ อย่าไปฝืนเล่นนะลูกนะ เออ เอาสีเหลืองเตะมาตรงนี้ติดสกัดโดยสีแดง ออกด้านข้างสนามไป สีเหลืองหัวยาวมาลูกนี้ มาที่ริมเส้นลูกนี้เป็นไงโดนสีแดงสกัดตัดบอลไม่ได้เปิดยาวไปด้านหน้า วิ่งไปอีกลูกเอาเตะให้เจ้าของแลนน้ำโอ้บอกบอกเอาเป็นไงเป็นลมไปแล้วเตะ โอ้ยไปลูกไปแลนไปเอากันนะไฟประตูพยาบาลลูกไปติ๊กไปลูกไปอุ้มกันเร็ว เอออ้าวถ้าไม่ไหวพากันออกมาลูกอ่ะอ่ะ เอาเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาลูกเปลี่ยนคนใหม่เข้ามา อันน้องอนุบาลเก่ามาเตะได้ลูกเด้อเอาลงไปเตะรถครับ ซอยกัน เออ ตัวเล็กๆเอาลงมาเลยลูกเล่นได้นะครับ จากสถิติ
ไปไปไหนเปลี่ยนล่ะ
อ่าพี่ติ๊กจัดการเลยลูกบริหารเลย อ่าพี่แต่ละสีดูด้วยนะครับจะเปลี่ยนใครเข้าใครออกนะลูก วางแผนดีๆกรรมการสีอะ เป็นไงครับสีแดงยังได้บุกต่ออยู่ลูกนี้สุภาไปที่ลำเส้นยิงลูกนี้โอ้ย โดนปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูสีเหลืองนะครับปัดบอลออกด้านข้างไป สีแดงจะได้เตะลูกจากมุมธง ไม่นั่งครับครูสีนั่งอยู่ครับลูกพูดไปนั่งพุ่นครับสีเจ้าของครับบ่อยมานั่งนี่ครับลูกไปบู๊มันบังคุณครูไปนั่งอยู่สีเจ้าของนะไปเร็ว เด็กใช้ไปพุ่นมองนั่งเจ้าของไป ไปนั่งอยู่สีเจ้าของเด้อ กองในการเอาไว้ให้ครูกับ ผู้มาเยี่ยมเยือนนะครับนั่งเด้อให้นั่งอยู่สีตัวเองเชียร์อยู่นั่นนะครับ สุภาเป็นไงเปิดตัดเข้ามาตรงนี้โอ้ยเข้าเข้าโอ้ยหน่อย เกือบยิงประตูตัวเองแล้วนะครับสีเหลืองเมื่อกี้ อาเป็นลูกทุ่มของสีแดง เป็นลูกทุ่มของสีแดง สีแดงนะครับ มองหาเล่นทุ่มไปลูกนี้แจ๋วเป็นไงแจ๋วเตะหัวออกมาลูกนี้ยับคลุกคลิกกันอยู่หน้าประตูสีเหลืองสีเหลืองสกัดออกมาตรงนี้เป็นไง ออกด้านข้างไปนะครับเป็นลูกทุ่มของสีแดง สีแดงทุ่มต่อเลยลูก เอาเอาบอลไปยังเลนต่อไปเลยเอาทุ่มฟาวชนะคนหนึ่ง อ่ะฟาวฟาวเปอร์เซ็นต์คนหนึ่งมาฟาวลูก เออเออเอาบอลกลับขึ้นมาก่อนครับ สุภาไหวไหมลูกสุภาไม่ไหวออกมานะครับอย่าไปฝืนเล่นนะครับ คุณครูไม่อยากใช้รถตำรวจนะครับในการขนพวกเรานะลูก ถ้าไม่ไหวให้เดินออกมานะลูกนะ สีเหลืองทุ่ม โดดทุ่มลูกนี้เป็นไงโอ้อยู่ที่กลางสนามสีแดงได้บอลลูกนี้สีเหลืองตามไปแล้วปูลูกโอ้ โอ้ใช้ความหนา
ไปแล้วไปแล้วพวกลูกไปแล้ว
ใช้ความหนาตัวเองเบียดไปโอ้ยบ่สู่จ้อยเห็นบ่
โอ้ย ความหนาได้แต่ความเร็วยังยังช้าอยู่นะคะ อ่ะมาฟังสีเหลืองแล้วเตรียมรถเฮา
อ่าปกลูกทุ่มเข้าเลยลูกทุ่มได้ไหมพุ่นหน้าประตูบนลูกทุ่มไปแงงเลย หนึ่งสองสาม ทุ่มช้าเวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับจะแพ้นะ ตามอยู่หนึ่งลูกนะครับลูกทุ่มไปเลยเออเตะสวนเออไป ออกด้านหลังนะครับเป็นลูกเตะจากประตู อ่าเป็นลูกเตะจากประตูนะครับ อ่าตอนนี้สุภาเข้ามาได้แล้วนะครับ พร้อมกับตีนเปิ่มนะครับไม่ใส่รองเท้า ใส่อีเปิมหรอครูวาเรียนถนัดดีแล้ว อ่ะเตะจากเส้นประตูลูกเตะแห้งได้ละเด้อ เอามาเตะไหมเอาเกียงกันเตะอยู่ที่เนี่ยเด็กหญิง เด็กหญิงแบมละเตะได้ลูกเตะแห้งอ่ะ หนึ่งเตะเอาขังลูกจะไปหาเตะเขากลางแล้วเขาขลายกันเอาเด่น
เตะเข้าประตูเจ้าของอ่ะนะแบม
เตะออกมาได้ไปหาน้ำขังเนี่ย
กูให้สิบบาทสิบบาทเตะเข้าประตูเจ้าของเลย
หนึ่งสองสามขา
เฮ้ย
เปลี่ยนตัวไปบอกไปบอกพี่ติ๊กลูก เออ
เตะแรงๆเฮ้ย
ไปโดนโดนโดนเอาแฮนด์บอลแฮนด์บอลนะครับ ใครจะเปลี่ยนตัวลูกให้ไปหาประธานสีหรือกรรมการสีนะลูกนะแล้วก็ให้พี่เขาพาเปลี่ยนนะครับ เออ เออถ้าเปลี่ยนให้ยืนยันก่อนมายืนยันก่อนแล้วจังเปลี่ยนเด้อให้บอกคนหนึ่งเด้อ
โอ้ยประตูสีเหลืองมาสบายเท่าคุณอ่ะ
อ่าสีเหลืองโอ้แอปโดมิไนเซอร์อยู่นะครับตอนนี้ เฮ็ดหลดแล้วแต่สีเฮ็ดเด้ออียังกระได ขันมุงยิงบ่ได้กับพี่ให้เก่านั่นแหละ <laughs> อ่าตอนนี้ เป็นไงครับ สีอะไรได้ สีแดงได้ทุ่มทุ่มทุ่มลูกทุ่มทุ่มทุ่ม เอาทุ่มไปแล้วลูกนี้สีเหลืองโอ้ คุกคิกอย่าเตะขากันเด้อ จักขาไผ่เป็นขาไผ่โอ้ยมุนเอเลี้ยวหลดเอา
ปีหน้าจะต้องใส่ถุงเท้าประจำสีด้วยนะคะ
เออว่าอยู่
<laughs> ก็สีแยกแยะออกเนี่ย
แมน
<laughs>
อ้าว สีเหลืองยังบุกต่อนะครับเดินหน้าจะเอาประตูคืนให้ได้นะครับ อ่ะต้องขึ้นมาแล้วกองหลังก็ขึ้นมาเลยลูกสีเหลืองอ่ะ ทุ่มมาตรงนี้ติดสีแดงมงมา เป็นไงเอาอีเอา ไป ไปแล้วไปแล้วสีแดงหลุดไปแล้วสุภาสุภาเออ เตะมาตรงนี้สีเหลือง โอ้เอา ปาดมาเตะแหงแต่ประตูยังพี่อีหลาเอ้ย เตะไปยังทั้งปุ่นเตะไปแหงครับแต่ว่า ตอนนี้เวลาก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับ สีเหลืองจะทำยังไงจะปรับเกมยังไง โอ้หนักเตะน้ำคูสีเหลืองได้แค่นี้เลย
โอ้ยเขาแพ้มองบาทเดียวนี่ล่ะ
บาทเดียวเถอะโอ้ย นี่แล้วบาทเดียวนี่แหละ
อันสีอาร์ตกับย่านสีแดงแพ้
เอา
ย่านเสียใจ
<laughs> ยันเสียใจวิธี โอ้ยพอตาดีตวนเนาะ
จะอาจทันไหมเนี่ย
สีเหลือง ทุ่มไปลูกนี้ มาลูกมาแล้วเลี้ยงมาเลยลูกเลี้ยงมาเลยเออ
สีเหลืองอัดให้อีกห้าบาทนะไปสองร้อยสิบบาทแต่เลยเฮ้ย
เฮ้ยแบม เออ เด็กหญิงแบม
เพิ่มให้แล้วเนี่ย โอ้ย
เอาหมดเวลาการแข่งขันนะครับนักกีฬายืนหน้าเอายืนแถวหน้ากระดานลูกแถวหน้ากระดานนะครับ โอ้เอา เอาแถวหน้ากระดานก่อนลูกใครใคร แถวหน้ากระดานเคารพก่อนนะครับ เอากินน้ำกันเด็กกินน้ำเอากินน้ำแล้วกลับเข้าไปได้ลูกเด้อแถวหน้ากระดานก่อนนะครับ มันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งของนักกีฬานะหลังจากที่เราก่อนจะเริ่มนะครับกับตอนแข่งเสร็จเราจะทำความเคารพ กองเชียร์ท่านผู้ชมแล้วก็ประธานก่อนนะลูกนะ เป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะครับดื่มน้ำเสร็จกลับไปนะครับยืนฝั่งใครฝั่งเรานะลูก สวยๆ กลับไปยืนแถวหน้ากระดานนะครับสีเหลืองสีแดงนะครับ เกมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลหญิงนะครับระดับสิบเอ็ดคนนะครับ นักกีฬา นักกีฬาตรงนักกีฬาเคารพ ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับจับไม้จับมือกันได้นะลูกโอ้ สำหรับกีฬาประเภทแรก ในวันนี้นะครับการแข่งขันฟุตบอลหญิงสิบเอ็ดคนนะครับปรากฏว่าสีแดงนะครับเป็นฝ่าย กำชัยชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์